สวัสดีครับ ช่องครูเก่งลำเพลิน show OFFICIAL นะครับ
มันหยังล่ะยาย
มือนี้มาป้าดเสียงลม
ป้า
โอ้ของผมอยากลงยาน
เอาเปิดก่อน
ถึงอุบลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อุ้ยมามาอุบลร่มร่ม
คลิปนี้เป็นคลิป
คลิปที่แบบ
แรก
เป็นมาก
ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนไม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีช่องครูเก่ง
หนึ่งเดือนค่ะ เดือนละคลิป
เอ้า
ไอ้
สวัสดีช่องครูเก่งค่ะ
อีหยังนี่คือบโลโปเปงอ่ะ
แมนบอกแมนพ่อคุณโก้ไม่ใช่คนนี้
ไม่ใช่
อันนี้พอจะไปเอาของ
วันนี้เราจะมาหาพ่อคุณโก้นะ
แล้วเปิดหลังได้ไหม
มาหาพ่อปู่โคตรนะครับได้อะไรไปฝาก
ครับ
ได้อะไรไปฝากยัง
แก้มาฝาก
อ่าเป็นดีใจมาก
เอาแม่เราก่อน อันนี้มันเป็นทางผ่านที่เราจะไปที่พักพ่อกับป้าไปใช้บนหลูมือแรงต้องติดตามคลิปนะคะ
เสือ
ในเฟซน่ะเหรอ
ส่งคลิปไลฟ์กับติดต่อกับมาเลยได้ไปแล้วสองคลิป
อ่าเอานี่มาซื้อไผ่ยี่ห้อได้ดินี่มาซื้อไผ่ยี่ห้อ
อุ๊ยเข้าไปเลยบอกขอขึ้น
นี่พ่อออกมาเลยครับ
ถ่ายได้ไหมนี่ ถ่ายไม่ได้ ในห้องสำนักงานถ่ายไม่ได้
ไม่ยังไงพ่อเราออกมาดีกว่าครับ
แมน มาแล้ว
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรียนก่อนที่เรามาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอามาเล่นก่อน
พี่นอกก็ได้พ่อพี่นอกก็ได้
นี่นอกก็ได้ค่ะพ่อ
เย็นดีอากาศเย็นดีว่ะ
หนาว
หนาวบ่มื้อนี้
ตรงก็ได้
แสดงว่าอากาศแบบเริ่มแบบอันนี้หนาวแล้ว
นั่งตรงก็ได้ปะ
เขาเราเปิดหาไอ้อันนั้นอยู่
มา มาซื้อไผ่ยี่ห้อด้วยดิ
หาผ่านไอ้ไอ้เนื้อย่างอยู่
กำลังกินอยู่สิ
นั่งนั่งนั่ง
บรรยากาศก็ลมลื่นดีเลยพ่อ
โอ้ยที่เหลือมองหาปูหาปลา
ว้ายนวดมองหาปลาบานนี่พุ่น
กินตรงนี้ค่ะ
หมอเนี่ยเย็นยาให้กิน
ข้างริมสระ
พ่อดูเอาแกนำมาให้
นั่งนั่งพอนั่ง
ครับ โอ้ย ขอบคุณมาก ๆ ครับ ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แมมสวัสดีครับพี่
หน้าหน้าปกงามๆเนี่ยแม่พ่อเห็นหน้าปกสวยๆเนี่ยขอหน้าขอหน้าปกสวยๆ
พ่อเดี๋ยวพัน ไปน้ำกันพ่อ
เอา
เดี๋ยวเอามา
แก้ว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 เออ
เอาแก้วขึ้นนะพ่อ
พอจะเพิ่มให้หลาได้อัน
อ่า
พอจะเพิ่มเด้อให้หลาได้อันได้ได้ภาพก็น้ำมูก่อน
เอาให้น้ำกันให้น้ำกันเห็นหน้าปกสวยๆอันนั้นเกี่ยวข้างบนนะครับ
พอเบิ่งกล้องนี่ให้หลาแน่
หนึ่ง
เนี่ย
ขอบคุณครับ
สองสามสองครับ
เอาหนึ่ง พ่อนี่ขอบคุณครับพ่อครับ
สวัสดีครับ พ่อน้องก็มาเล่นน้ำอยู่ดอกตะกี้ก็ได้
บรรยากาศ
เอ้าพ่อน้องมาพี่เหรอครับ
บรรยากาศแบบทั้งสี่นะครับอยู่ข้างป่าเลย
มาเนี่ยแล้วเราก็มาส่ง
มาส่งของ
พ่อมื่น
แบบเย็นดีแห้งครับ
มื่นพ่ออได้เนาะ
เพิ่นเกี่ยวกันเด้เพิ่นคุยกันซุมื้อ
แม่นครับ
เออ
เราเอาซุมื้อล่ะนี่ก็ได้คุยกันว่าหั่น
นั่น
พอคิดแล้วก็ดูแลค่าที่พักให้
อืมขอบคุณพ่อกิจนะครัับ
ขอบคุณนะคร บ
ขอบคุณพ่อคุณโกนำนะคะ
มื้อแรกว่าอย่าพาลูกนอนดึกเด้อเพิ่นว่า
พักผ่อนเต็มที่แล้วพอมาแรงเนาะ
พ่อมื้ออื่นหนูอัดเสียงบ่ายสอง
อืม
เริ่มอัดบ่ายสองโมงค่ะ
บ่ายสอง
ตอนแรกคิดตอนแรกเพิ่นนัดเก้าโมงเช้าก็เลยฟ้าวมาก็เลยว่าบ่ายสอง
อ่า เออนี่แหละเขามีเวลาเตรียมตัวลูก
อืม
ตื่นแต่เช้าหลายเขาก็ตื่นขึ้นมามันก็ตื่น
มีเวลาโต้ลมหนาวค่ะ อยู่อุบลหนาว
มีเวลาวันนี้ได้
หนาวแล้วนะเนี่ยลงรถมาก็หนาวเลย
ฟังคอนเสิร์ตชิลๆด้วยแบบ
ฟังคอนเสิร์ต
อัน
อืม
ด้วย
ที่พักไปถือเยอะเนาะ
บ้านไหนจักอยู่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวบ่
นั่นฮะ
มันไปบ่ยากดอกมันอยู่ข้างโลตัส
มีไป ครับผม
อยู่ข้างโลตัสเลยล่ะอยู่เทิร์นเขาไปกับ
อันมันชื่ออย่างครับพ่อ
เอพัด
อ๋อโอเค
อ๋อ
รู้จักอยู่บ่ครับเอพัดตึกใหญ่ๆเลยแล้ว
รู้จักอยู่ครับ
ชื่ออะไรนะพี่
เทพครับ
เอพัท รู้เป็นคนอุบลเหมือนกัน
เหมือนจะเคยไปนอนอยู่
อ่านี่คนอุบลนี่
นี่พ่อเราคนอุบล
อ๋อ
นี่พ่อนี่นี่
หวัดดีพ่อยังพี่
ไปถือไงเนาะ
คนอุบล
ไปถือครับ
โอเคโอเค
โอเค
บ้านอายุใส่ปะ
อยู่ที่บุญ
คนบางสาหาร
โอ้ยก็ซ้ำอยู่เมืองเข้านี่ล่ะ
มีบุญแล้วเลย
แต่ว่าอันเดือนธันวางั้นอุพี่บุญหลายอยู่พ่อสิได้มาอุบลดู
เออมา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 เดี๋ยวดูแลบ่ยากบ่ยาก
มาเที่ยวมาเที่ยวนี้บ่ได้เขามาฝากอีพ่อเลยครับว่าได้เกี่ยวพ่อว่าได้
โอ้ยว่า
อันนั้นเกี่ยวพ่อ
เกี่ยว
เขาก็เบิดกินเลยจังวะ
นั่น
อืมเดี๋ยวถาเกี่ยวแล้ว
บางทีแต่เขาโอ้เบิดอีดี
โอ้ยพ่อได้กินนนนๆได้เฮามาให้งวดนั้นอีพ่อแล้วว่ะ
ก็แบ่งมากินเบิดแล้วล่ะ
นั่น
เหลืออยู่ถุงหนึง
อีพ่อว่า
ปล่อยแบ่งมาเลยซ้ำนี่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถาเกี่ยวแล้วก่อนเด้อพ่อเดี๋ยวมาโซอีกเที่ยนึง
แหม่ถ่าเกี่ยวกันพ่อถ่าเกี่ยวกันถ่ากินของไม่แซ่บๆ
มีเขาให้เกี่ยวบ่ละเฮา
บอกของเขากันแค่
ถ่าเกี่ยวก่อนเด้อพะนะปาน
นี่
แม่น
ว่าเพิ่นสิเกี่ยวเอง
บ่รถอย่างเดียว
ส่วนมากก็รถส่วนมากก็รถเกี่ยว
หนูค่ะน้องฮักแพงรับจ้างเกี่ยวข้าวนะคะ ไม่มีงานช่วงนี้ติดต่อมาได้นะคะ
บ่คือ
พี่ซันก็จะพาไปเกี่ยวข้าวพี่นุก
เอาอีหลาว่าอีหลาว่าประกอบแก้วให้พ่อ
โอ้ยประกอบได้เพิ่
ฉันขอไปบาน
มามาพ่อหนู
นประกอบ
ปุ๋ยซะ
เอ้ยลูกให้ลูกสาวประกอบให้พ่อนั่งนั่งนะ
พ่อนางก่อนค่ะ
เอาพ่อนั่งเลยพ่อนั่งก่อนครับ
พ่อนั่งก่อนนั่งก่อน อ่า
ตัวรับแขก ริมสระ
ต้องมานี่สองเทื่อละมั้งเนาะ
นี่ละเที่ยสอง
เที่ยวหน้าก็สิมีงานโยนเรื่อยๆก็จะมาฝากพ่อ
ให้พ่อหุ่นกูใส่พ่อพ่อแม่แม่ขาแก้วน้ำเหลือหลายหลาย
อามาอันเดียวบ่
รอกรุงเทพเด้ลูก
อุ้ยงาม
รอกรุงเทพด้วย
เรากรุงเทพมีมีงานกรุงเทพให้พ่อพ่อแม่ FC
เออพ่อแม่ FC ทางกรุงเทพด้วย เนี่ย
โอ้
มาพ่อหนูใส่ให้
ของทายอยู่
มันเก็บความร้อนได้โดนเนาะความร้อนความ
เฮ็ดงานบ่จ้ะ
ฮะ
เย็นเก็บ
พ่ออยู่ครับ
แม่น
กับบ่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 ครับ
เอาเอาขึ้นข้างบนตัวลูกพลาสติกเนี่ย
เอาอันอันอันขาวๆนะเอาลงข้างล่างสิล่ะ
เอาขึ้นข้างบนตัว
มันจะขึ้นข้างบนได้ยังไง
บออันก็ข่าวกันอยู่ข้างล่าง
บ่
มันเป็นแนวดันด้วยนี่
อยู่ข้างล่าง
แล้วดับ
เอ้าผู้ใดสิดูดจังสี่
เออบ่
หนูว่าละดูดตอนเนี้ย
เอออัน
พี่ว่าดูดกัน
อันอันที่อัดเพลงอยู่ไส
เพิ่นยังบ่ได้ส่งพิกัดให้อยู่ค่ะพ่อแต่ว่าเพิ่นว่าอยู่ในเมือง
อยู่ในเมือง
โอ้ยอยู่ในเมืองบ่อึดดอกสามสี่หม้อง
อืมเอาดึงยางกันดีมันหัดตะผากนิ้วข้างล่างอ่ะ
หือ
เนี่ยมันหัดตะผากลูกกันละดึงกันไปอีกลูดยางกันไปอีกเออมันหัดหน้าผากจะฟ้องกัน
อื
นั่น
อันนี้บ่ต้องใส่ดอกพ่อ
อืมฝากคลิป
อย่างหลอดค่ะบ่นะเอ้ยหลุดปีเตีย
วันนี้ก็เป็นคลิปที่สองของพี่นุกเกอร์แล้วนะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกแห่งปีของพี่เก่งนะ
คลิปแรกแห่ง
เดือนหนึ่ง
ครับ
คลิปแรกแห่งสิบปีของพ่อเตอ
นอยที่แรกนอย
แม่
YouTube อยู่
บอเด้อเพิ่นทายซุมือเด้อเดี๋ยวนี้อีพ่อ
คือ
บ่มีบ่มีคนหน่อยกับทรายเด้อ
นะ ต่อไปนี้เราก็จะเปิดห้องข่าวแล้ว
นี่
ห้องข่าวนุกเกอร์
งานห้องข่าวนุกเกอร์
ห้องข่าวนุกเกอร์นะครับ อัปเดตของข่าว
ห้องข่าวตามกระแสเลยนะ
สิออกไปจะว่องคือเฮา
อืมแต่ว่าเช็คอินบ่ายสองเนาะนี่มาแล้วเช็คอินบ่ายสองจริง
แม่น มันสิอันมันสิบ่ายสามบ่ายสี่
ต้องต้องไปที่พักเอาของไปไว้ก่อน
เนี่ยเอาของไปไว้ก่อนพ่อ
โอเคโอเคเดี๋ยวโทรหา
เดี๋ยวค่อยโทรหากัน
ครับไปหม้องใดล่ะคือว่าเอามักหม้องใด
เอาของไปไว้ก่อน
หมายถึงมักอีหยังคะ
อันไอ้ไอ้หมูกระทะ
อุ้ยเพราะว่าไปได้เบิดเลยค่ะ ว่าแต่พ่อพาไป
โรงงานหมูกระทะก็อยู่นี่นี่
เออ
อยู่หาดหนองบัว
มีแบบพ่อมีแบบว่าริมริมเขื่อนริมแบบโต้
ไม่มันมีแต่
ริมมูล
ลมหนาว
ริมมูล
โอ้
ริมมูล
เออริมมูนน่ะ
เจ้ายา
อู้อู้อุ้ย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 ยังไงยังไงหลังบ่
หยันว่าได้มุมงามอะนะถอยไปถอยมาขาหลูบัวลูกโอเค
เอาจังสี่เอาจัง
มัน
หนูอาจจะตุยเพราะคลิปนี้ก็ได้
สี่เขาเขา เขาเขามีคนเขามีคนพื้นที่อยู่
อยู่ตรงริมมูลอยู่
อ๋อมันมี
เขามีคน
มัน
มันมีแต่
พื้นที่อยู่
มีร้าน
มูล
มันมีร้านอยู่ริมมูลอยู่ครับร้าน
ร้านหยัง
ร้านหมูกระทะ
ร้านชื่อร้านหยัง
เสื้ออันนี่อย่างอย่างนี้เราพอสักอย่างก็ลืมแล้ว
เดี๋ยวคอย search หา
อ่ะแล้วบัดนี้พ่อสิไปจังใด
มันไม่มีน้ำชีน้ำอะไรเหรอ
มันไม่น้ำมูลลูกแม่น้ำมูลลูกน้ำมูล
น้ำมูล เป็นน้ำมูลท่าเมือง
แม่น้ำ
บ้านหนูน้ำชีเนาะ
แม่น้ำซี่บ้านเฮา
น้ำชี
น้ำหยังกะว่าเนี่ยทางเขา
ทายทายทาย
น้ำหยัง
น้ำชี น้ำชี
เป็นหยังคือเป็นจังซั่น
เฮ้ยเฮ้ยบักลา
ก็บ้านหนูมีแต่น้ำชีกับ
ห่านหยังก่อน
มองเห็นน้ำชีที่เคยมี
น้ำหยด แม่บ้านเขาไม่
มัน
ความ
น้ำชีเหรอ
ซื้อร้าน
น้ำหยัง
หลัง
น้ำน้ำยางกับน้ำชีไม่ได้มีแต่น้ำมูลเหรอ
หมูกระทะริมมูลหรือเปล่านี่แหละครับ
เนี่ยบาร์บีกับ
ใช่ค่ะ
มีแต่เพชรลำพูมั้ง
น้ำมูล
กระมูลไหลลงมาหาเขาล่ะไหลลงมาซีไหลลงมายัง
แม่แม่ครับ นั่นแหละแต่หนูก็ยังไม่ได้ไปลอง
เพชรลำพูนี่คุ้นๆน่ะ ร้านหมูกระทะชื่อเนี้ย
อืมหน่อยงาน
อ๋อ มันบอก
เอาบ่แม่นเราเคย
ว่าเฮ็ดงานทาง
ไป
ไปละติ
จะขายกรม
เหมือน
เขาเคย
ป่าไม้
จะ
ไปเล่นน่ะอันเล่นนี่มันไปเล่นหนังพะนะ
เป็นลำพูนมัน
เขาเคยไปเล่น
อยู่
คุ้นๆอ่ะ
เพชรลำพูไหม
มันมีหลายสาขา
มา
ก็เคยไปนั่งกับพ่อใหญ่หนองนั่นละเที่ยวนั้นเที่ยวไปหาอยู่
อืม
เที่ยนี่พอแล้วไปอยากมาอีกบ่จ้ะ
อยู่ไสก็อยู่ ญี่ปุ่น
นี่เหรอ
ก็ไปเหนือครับ
พ่อน้องพ่อน้องดูคลิปนี้ไหม พ่อกิจด้วยพ่อกิจสมชาย
อ่า
อืม
ก็ไปเหนือ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพ่อพ่อ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะปิดคลิป
ทุกทุกๆท่านนะครับที่
ตกลง
เลยเลยลูก
support
ตกลงสิไปริมมูลบ่ติ
ปิดคลิปให้ทุกคนด้วย
ลูกๆนะครับ
ไปไปริมมูลมันก็บ่เป็นริม
ไปคลิปให้ไหนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอ
คักเด้ล่ะ
ไปคลิปให้หน่อยค่ะ
กันคืนนี้กับ
ฮะ
มันก็บอลมันก็บอล
พ่อขุนโกนะคะแล้วก็พี่ๆแม่แม่แม่พ่อ
อ่า EP ต่อไป
บ่ไปพุ่นก็ไปว่าซั่นดอก
มือนี้เพชรจ้าบ่ได้มาเพราะว่า
อ่าทำน้อง
เพชรจ้าติดล้มแล้วแลนเบา
แต่ว่าถ้าถามถ้าถาม
จะจ่าติดลมเบา
ไปเรียนวาวอยู่บ้าน
กันเบิ่ง
ติดเบาแล้วไอ้จ่า
ขออนุญาต
จะเปิด
แต่รออยู่ว่าคนหลาย
ฝากคลิปนะครับเป็น
กดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ
เอ่อคลิปแรกของเดือนนะครับ
ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ
อยากอายว่าว่าแม่
พี่ลงมา
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
คลิปแรกของเดือนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ
subscribe กดติดตามช่องเพื่อเป็น show OFFICIAL ด้วยนะครับ อย่ากดข้ามโฆษณา
ช่องครูเก่ง
ไป
นะ
ลำเพลินโชว์
ฝากช่องพี่
ครับ
Official
พากันไป
เก่งช่องพี่
เป็นกำลังใจ
นะคะ
นุกช่องพ่อเตย
ที่พักพักผ่อน
ครับผมบอกไป
ต่อไปนี้ลงแล้วลงแบบนี้เลย เพราะว่ารายได้พลาดแล้ว ตอนนั้นนอยอยู่ชั่วโมงมันลดเพราะว่าไปดูผิด
เอารถจอดไกลล่ะ
ก็เลยน้อยก็เลยประทายเลยแบบที่นี่
งั้นเราก็ เอาของไปไว้ห้อง
ผ่านแล้วครับ
แล้วเราก็
พ่อมนวยทำให้เรียบร้อยแล้วฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
ไปเจอกันก่อนไปจอดไกลดีกว่าไป.